สวัสดีค่ะ พี่แอนจากช่อง Ann Crochet Handmade นะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะใน อี พี สอง สำหรับการถักเสื้อลายสับปะรดแบบแยกแขนนะคะ อขอทวนให้เพื่อนๆที่มาใหม่หน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ สามสิบหกถึงสี่สิบ นะคะ เป็นตัวอย่างที่พี่แอนทำขึ้นมาให้ดูนะคะ ใช้ไหมประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมนะคะ เป็นไหมเลยอนนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวงาช้างนะคะ ไม่ได้ขาวโอโม่นะคะ ก็เข้าไปดูในคลิปได้เลยนะคะ ส่วนคลิปที่หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอก็ลอง กดรหัสนะคะ ตามใต้ชื่อคลิปนะคะ จะมี เอ เอ็น สองหกหกสองสี่ แล้วก็ต่อด้วย อี พี หนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ลองค้นหากันดูได้ค่ะ ตัวนี้จะพลิ้วหน่อยนะคะ ทีนี้เราจะมา ขึ้นงานในแถวที่สี่นะคะ ต่อจาก อี พี หนึ่ง เริ่มต้นกันด้วยโซ่สามนะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงใน ห่วงตรงกลางนะคะ ได้สองหลักแล้วต่อด้วยโซ่สอง แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในช่องเดียวกัน อีกสองหลักนะคะ ตรงนี้คือจุดแยกนะคะ โซ่สาม แล้วก็คอทอ ตรงในห่วงโซ่นี้นะคะ โซ่อ่าโซ่สามนะคะ ทำพอหนึ่งคอลงในช่องนี้นะคะ หนึ่งหลัก สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงในช่องเดียวกันอีกสองหลักนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ เราไปทำคอทอในห่วงโซ่ค่ะ ทำโซ่สาม คอทอในห่วงถัดไป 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 โซ่สามคอทอในห่วง แถวที่สามที่เราทำมาแล้วมันจะได้เจ็ดห่วง แถวนี้ก็จะได้หกห่วงนะคะ มันจะลดลงไปเรื่อยๆตามแถวที่เราทำค่ะ แล้วโซ่สามแล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงในช่องนะคะ สองหลักขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงในช่องเดียวกันอีกสองหลัก ในหนึ่งแถวก็จะมีสองลายแค่นี้นะคะ โซ่สาม ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปคอทอในห่วงทุกห่วงให้ได้ อ่า ครบหกห่วงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะคะ สลับกันค่ะ ลายถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะแถวที่สี่นี้ก็จะได้หกห่วงค่ะ ก็ทำให้ครบทั้งสามลายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงจุดแยกกันค่ะอันนี้เราก็ทำโซ่สามนะคะ ตรงในระหว่าง แต่ละลายนะคะ เราก็ทำห่วงให้ครบหกห่วงค่ะ พอหกห่วงแล้วเราทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงในช่องนี้สองหลัก ทำโซ่สองแล้วก็ทำพอหนึ่งคอสองหลัก จะสังเกตว่าก่อนจะถึงจุดแยกนะคะ พอเราทำห่วงเสร็จตรงนี้เราจะทำโซ่แค่อันเดียวนะคะ ด้านซ้ายนี่ทำอันเดียวแต่ด้านนี้จะทำสามนะคะ ทีนี้ตรงจุดแยกนะคะ ทำโซ่สาม แล้วก็คอทอลงในห่วง โซ่สาม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปนะคะ สองหลัก ส่วนจุดแยกก็จะทำเหมือนเดิมทุกครั้งค่ะ โซ่สองขั้นแล้วก็พอหนึ่งคอลงไปในช่องสองหลัก แล้วก็โซ่สาม แล้วก็คอทอลงไปนะคะ ในโซ่นี้นะคะ อ่า อันนี้ก็ทำโซ่สามค่ะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในช่อง สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงไปสองหลัก ตรงนี้สำหรับทำฐานดอก ฐานดอกในครั้งต่อไปนะคะ ดอกเราจะได้ดอกเพิ่มตรงช่วงนี้นะคะ แล้วก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำโซ่สาม แล้วก็ทำ อ่า คอทอลงในห่วงนะคะ หกห่วงค่ะ ทีนี้ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ จนจบแถวนะคะ เวลาจบแถวนะคะ พอเราทำห่วงเสร็จแล้วเราทำโซ่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ถ้าด้านริมเราจะทำโซ่หนึ่งนะคะ ถ้าตรงช่วงกลางเราจะทำโซ่สามนะคะ ทำโซ่หนึ่งเสร็จแล้วทำพอหนึ่งคอ สองหลัก แล้วก็ทำโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอลงไปในช่อง สองหลัก แล้วทีนี้จุดแยกเราก็ทำโซ่สามนะคะ แล้วก็คอทอเหมือนเดิมค่ะ ทำโซ่สาม เวลาจบงานก็เราก็จะไปควักลงไปในโซ่หลักที่สามนะคะ ของหลักแรก ดึงไหมลอดผ่าน เลื่อนห่วงไปหนึ่งห่วงนะคะ เลื่อนอีกครั้งหนึ่งให้อยู่ตรงกลางช่อง ทีนี้ขึ้นแถวใหม่ แถวที่ห้า ทำโซ่สามขึ้นมาตรงจุดแยก ทำพอหนึ่งคอลงในช่องเดียวกันกับโซ่ ขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอลงไปในช่องเดียวกันอีกสอง แล้วก็โซ่สาม แล้วก็คอทอลงไปในห่วง ค่ะ อ่า ก็จะเหมือนกัน นะคะ จุดแยกจะเหมือนกันทุกแถวค่ะ โซ่สาม ทำพอหนึ่งคอลงไปในช่องนี้นะคะ หนึ่งหลัก อันนี้หลักที่สอง ขั้นด้วยโซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงในช่องเดียวกันอีก หนึ่งหลัก สองหลัก ค่ะ โซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงในช่องเดียวกันอีกสองหลัก จะสังเกตว่าแถวที่ห้านี้จะได้ พอหนึ่งคอสองหลักนี้ทั้งหมดสามชุดนะคะ ก็เรียกสามขาแล้วกันนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทำคอทอลงในห่วง โซ่สาม คอทอ โซ่สาม แล้วก็คอทอ โซ่สาม แล้วก็คอทอ โซ่สาม คอทอ โซ่สาม แล้วก็คอทอ เราจะได้ห่วงในแถวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าห่วงนะคะ เสร็จแล้วก็ทำขาขึ้นมา ด้านนี้เราจะทำสามหลักนะคะ โซ่สาม ด้านเมื่อกี้เราทำหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วทำพอหนึ่งคอลงไปในช่องนี้นะคะ สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอลงไปอีกสองหลัก แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สอง แถวนี้ก็จะเป็นสามขานะคะ สำหรับลายสับปะรด อันนี้ก็คือแยก จะแยก ลายต่อไปนะคะ จะเป็นฐานของลายถัดไปค่ะ ให้เราทำห่วงแบบนี้กับทำสามขาแบบนี้สลับกันนะคะ สำหรับในช่องกลางเราทำโซ่สามนะคะ แล้วก็คอทอในห่วง โซ่สาม แล้วก็คอทอ ทั้งหมดห้าห่วง โซ่สาม แล้วก็คอทอ โซ่สาม แล้วก็คอทอ ค่ะ พออันดา เราก็ทำให้จบทั้งสามลายนะคะ อันนี้ก็ทำสามขาต่อค่ะ สามขาก็ จะเป็นฐานลายถัดไปค่ะ ช่วงกลางเห็นไหมคะ จะเป็นโซ่สามนะคะ แต่ด้านริมทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ เวลาเราจะจบงานเราจะทำแค่โซ่หนึ่งนะคะ นี่โซ่สามค่ะ แล้วก็คอทอลงในห่วง ให้ครบห้าห่วงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันก็ค่อยๆดูย้อนไปนะคะ อย่าข้ามนะคะ ใครหาคลิปพี่แอนไม่เจอก็ให้กด พิมพ์รหัสตามใต้คลิปเลยนะคะ เช่น เอ เอ็น สองหกหกสองสี่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วก็กดแบบพิมพ์แบบนี้ไปเลยนะคะ จะได้หาเจอค่ะ พอครบห้าห่วงแล้วนะคะ สังเกตดูว่าห่วงสุดท้ายนี้ โซ่สุดท้ายนี้ทำแค่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าช่วงกลางเราจะทำสามนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงสุดท้ายทำหนึ่งแล้วก็ทำพอ พอหนึ่งคอลงไปในช่องนี้สามขานะคะ พอเราทำพอหนึ่งคอครบ สามขาแล้วนะคะ เราก็ทำตรงจุดแยกเลยค่ะ แถวนี้เป็นแถวที่ห้า เราก็จะทำสองลายแบบนี้สลับกันนะคะ อาโซ่สามนะคะ ตรงจุดแยกเราก็ทำคอทอลงไปในห่วง แล้วทำโซ่สามขึ้นมา แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในจุดแยกนี้นะคะ สองหลัก แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำคอทอลงไปในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วด้านนี้เราก็จะทำโซ่แค่หนึ่งนะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวาเราก็ทำโซ่แค่หนึ่ง แล้วก็ คอทอ แล้วก็ทำโซ่สาม แล้วก็คอทอทำห่วงห้าห่วงค่ะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆถัก ต่อวนจนจบแถวที่ห้านะคะ ด้านนี้แล้วก็ทำโซ่สามค่ะ แล้วก็ทำขามันขึ้นมา ทำสามขานะคะ ค่ะ ถ้าช่วงกลางก็ทำโซ่สามค่ะ ให้เพื่อนถักแบบนี้นะคะ วนไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอจอน จบแถวนะคะ เห็นไหมคะ ลายเราก็จะมีแค่สองลายแค่นี้นะคะ สลับกัน อันนี้เราก็จะมาทำช่วงจบแถวนะคะ พอเราทำสามขาครบแล้วนะคะ เราก็ทำโซ่สาม แล้วคอทอตรงจุดแยกค่ะ แล้วทำโซ่สาม อ่า ควักลงไปในโซ่หลักที่สามของหลักแรก ดึงไหมกลับมาลอดผ่าน เลื่อนห่วงไปข้างหน้านะคะ สองห่วงนะคะ ให้อยู่ตรงกลาง หนึ่งแล้วนะคะ เลื่อนไปอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราจะขึ้นแถวที่หกกันค่ะ ทำโซ่สาม ทำพอหนึ่งคอลงไปในช่องเดียวกับโซ่ โซ่สองขั้นนะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปอีกสองหลัก จุดแยกอันนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม คอทอลงไปในโซ่ค่ะ แล้วก็โซ่สาม ทำพอหนึ่งคอลงไป ในช่องว่างตรงกลางนะคะ สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอลงไปในช่องเดียวกันอีกสองหลัก ค่ะทำโซ่หนึ่งแล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงในช่องนะคะ สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วทำพอหนึ่งคอในช่องเดียวกันอีกสองหลัก ค่ะแถวนี้ก็จะได้ สี่ขาแบบนี้นะคะ โซ่สาม คอทอลงไปในห่วง แล้วก็โซ่สาม คอทอลงไปในห่วง โซ่สาม คอทอลงไปในห่วง สำหรับแถวนี้เราจะได้สี่ห่วงค่ะ ก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วทำโซ่สาม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงเหมือนข้างนี้ค่ะ พอหนึ่งคอลงไปสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอลงไปสองหลัก ค่ะแล้วก็ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปอีกนะคะ ในช่องถัดไป สองหลักขั้นด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอลงไปอีกสองหลัก ไหมคะแถวอันนี้ก็จะได้สี่ขานะคะ เราจะทำสองลายนะคะลายสี่ขากับลายห่วงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำสลับกันไปนะคะจนถึงจุดแยกค่ะ อันนี้ทำโซ่สามนะคะทำอีกลายหนึ่งนะคะ ให้ครบสามลายเลย อันนี้เราก็ทำห่วงนะคะสี่ห่วง ข้างๆข้างๆห่วงนะคะแล้วก็ทำโซ่สาม อันนี้ ทำมาถึงจุดแยกนะคะทำจุดแยกให้ดูก่อนอันหนึ่งนะคะ ทำโซ่สาม คอทอลงในห่วงนะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปในช่องนี้นะคะสองหลัก จุดแยกก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่สองขั้นแล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปสองหลัก แล้วก็ทำโซ่สาม ก็คอทอ ก็ให้เพื่อนทำลายแบบนี้นะคะสลับกันไปค่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวมาดูกันตอนจบนะคะ พอเราทำขาครบสี่ขาแล้วนะคะตอนจบเราก็ทำโซ่สาม แล้วก็ไปคอทอค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ไปควักลงในโซ่หลักที่สามของหลักแรก เลื่อนห่วงเหมือนเดิมนะคะ โซ่สาม แล้วก็พอหนึ่งคอแล้วก็โซ่สองขั้นอันนี้เป็นแถวที่เจ็ดแล้วนะคะสำหรับลายสับปะรด แยกแขนนะคะตอนนี้เราก็ทำจุดแยกอยู่นะคะ จุดแยกก็ทำเหมือนเดิมค่ะทำหลักขึ้นมาแล้วก็ทำโซ่สามด้านข้างนะคะ พอได้โซ่สามแล้วเราก็คอทอลงไปในห่วงนี้นะคะ ทีนี้ขึ้นลายแถวที่เจ็ดอยู่นะคะ โซ่สาม พอหนึ่งคอลงไปในช่องตรงกลาง สองหลักขั้นด้วยโซ่สองพอหนึ่งคอลงไปในช่องเดียวกันอีกสองหลัก ค่ะรอบนี้นะคะเราจะทำพอหนึ่งคอลงในช่องนี้นะคะอีกสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอลงในช่องเดียวกันอีกสองหลัก เสร็จแล้วทำพอหนึ่งคอเลยค่ะ เราจะลงในช่องกลางนี้นะคะ อีกสองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง ทำพอหนึ่งคอลงสองหลัก จะเห็นว่าแถวที่เจ็ดของลายสับปะรดนี้นะคะ เราก็จะได้ หกขานะคะ ช่วงนี้หลังจากทำจุดแยกมาแล้วก็ ทำตรงนี้หกขานะคะ เสร็จแล้วโซ่สามค่ะ แล้วก็คอทอลงในห่วง ทำโซ่สาม คอทอในห่วงถัดไป โซ่สาม คอทอในห่วงถัดไป แถวนี้จะได้สามห่วงนะคะ พอทำสามห่วงครบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ครบแล้วเราก็ทำโซ่สามนะคะ ทีนี้แล้วก็ทำขาหกขาแบบด้านข้างนี้นะ โซ่สาม แล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงไปค่ะ แถวนี้แล้วก็ทำสองลายสลับกันแบบนี้นะคะ จุดแยกก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็ถักบนให้จบแถวเลยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่แอนจะทำให้ดูแค่ตอนจบแถวนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิป อี พี สาม เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวใหม่กันนะคะ ค่ะเวลาจบแถวเราก็มาลอดห่วงในโซ่หลักที่สามของหลักแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ